แจ๋วเลย
เออมาดูเหลาทำอะไรเนี่ย ยามว่างแล้วเหลาเนาะ
ครับ
พอได้ถอน
ต้องเอาแปรงใหญ่
สีสวยเลย
แปรงที่เราถ่ายที่ก่อนนี้อยู่นะ
พี่ชูไปล้าง
ซุปเปอร์เกรดนะ
เอาไม่เอาไปล้างเลยตัวเดินนะ
อันเนี้ยเรียกว่าล็อกใหญ่นะเนี่ย
ใช่
ล็อกใหญ่
ลองไป
แต่ไปขนอ้อยนี่สุดยอดเลยนะนี่ แข็งโป๊กอะไม่มียุบอะสี่สิบตันอะ
ดูว่าดูเด็กซอยมา
ครับ
เฮ็ดบีมเลยเนาะ
โอ้โห
หน้าสารเลยทีเดียว ขึ้นสองร้อยได้สบาย
สบายสบายเลย
แบบนี้
ชอบแต่เคนอ่ะอ่ะดูอ่ะ ผมไปผมเห็นเคนชอบเลย โอ้โหล้อหน้าเสร็จแล้ว เบรกแห้ง อืม จะอยู่ได้กี่วัน เอา
ครับ
จะอยู่ได้กี่วันนี่
โอ้หลายวันอยู่
ถ้าผม ถ้าผมอ้อยเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะสองสามพันตันนะ
สบาย
ผมเอาเลยแหละ
เสียบข้างเสียบข้างแล้ว
ผมไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยแล้วก็ต่อกรงขึ้นมาวิ่งเลย
นั่นแหละ ต่อกลมขึ้นมา
เออ เดี๋ยวผมไปดูที่นครปฐมอ่ะแปดแสนอ่ะแต่เออเพราะเป็นวิ่งเพราะวิ่งอ้อยล็อกใหญ่เงี้ยแต่สองสี่ไม่ใช่สองเจ็ด สองเผาอ่ะโอ้ อีกหลายวันเลยเนาะถึงจะไปลงได้เนาะ
นั่นแหละ แดด
อยู่นู่นเสร็จแล้วป่ะไปดันเสร็จแล้วป่ะ
ไหน
เอาไอ้ไอ้นี่มันเสีย บ่อทองเสีย
ยังไม่ได้มาซ่อมเลย
มันไปซ่อมรอช่างเก่งมาซ่อมเนี่ยบ่อทอง
ไม่รู้
ผมก็จะให้แกเปลี่ยนหมวกเบรกให้หมวกเบรกรั่ว
อยู่ดีๆก็ดังเลย
เหมือนกันนี่ของผมเริ่มของผมไอ้หมวกเบรกรั่วน้ำมันไอ้นั้นมันไหลออกมันดัง
ทีแรกเราดันไปเนาะปื๊ดไปเนาะ ตอนถอยกลับมาได้ยินเสียงดัง
อืม
เหมือนว่ามันหลุดอะ ดังกรึก แล้วมันก็ดังเลย หอนเลย
เพราะมันต้องเติมไอ้นั่นอ่ะ
รถไถก็พังพร้อมกันเลยเนาะ
เกือบหกสิบลิตรอ่ะ
อืม
ไอ้ยันมานะก็ถอดปั๊มไปแล้ว ไม่รู้จะเอามาใส่วันไหน
อ๋อยันมาไอ้ ไอ้โคราชมาเอาปั๊มไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ที่โทรไปหาวันนั้น
ร้องแบบน่ากลัว
เหมือนกันนี่กำลังร้องงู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 เหมือนกันนี่
ก่อนมันจะเป็นหน้าผาหลังเราล็อกน้ำมันผ่านไว้แล้วมันกระตุกเด้
นั่นแหละกระตุก
กระเด้ากระดึก ทีแรกมันไม่ค่อยถี่หลังๆมันเริ่มถี่แล้วแต่เนี่ย
ผมเปลี่ยนตอนนั้นเท่าไหร่เก้าพันแล้วเอาตัวเก่าไปเทิร์นให้สามพัน ได้ใช้มาห้าปีแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย แต่มันก็จะเป็นแล้วเนี่ยเพราะว่าหมวกเบรกมันรั่วแล้วน้ำมัน น้ำมันในไฮดรอลิกอะเจ็ดแปดแปดสี่ไหลออกครึ่งหนึ่งเลยประมาณ ถังหนึ่งเลยยี่สิบกว่าลิตรอะ มันอยู่ระดับเบรกพอดีเลยทีเนี้ย เปลี่ยนไม่กี่บาทแต่ไม่มีเวลาไปเปลี่ยน
เสร็จงานพอดีเป็นปุ๊บ
อืม เสร็จหมดละทั้งหมด
ไม่รู้ดินจะพอหรือเปล่าสต็อกดิน
อืม
ก็จะทำไหมยังไม่ ถึงขั้นใช้โซเน็กช่วยคุณตาก็ พ่วงด้วยเอาโซเน็กพ่วงไปแดงๆเลยมันถึงจะติด โอ้ยากเลย
โอ้
วิ่งต่อ
พวกนั้นมาหมดแล้วบอกพวกไอ้นั้นย้ายของมาแล้วใช่ไหม นั่นเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปอีกใช่ไหม ตรงตรงวัดที่เทไว้ก่อนมันมันลงดันได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันแล้วเนาะ รอให้แห้งก่อน
ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีแมคโครยืนหน้างานนะตาย
อืมตรง มันจะไปเห็นเสียให้ไปดันอยู่ในวัดเป็นกองอ่ะที่ดันไอ้นี่กองไว้อ่ะ ที่เทกองเทกองไว้
ไหวไหม
อืม
หายหายทั้งสี่ล้อเลย
หาย รถใหญ่ด้วย ไปยัง จะมารับเด็กๆไปเรียน เทวันโด ใกล้จะสอบแล้ว สวัสดีครับ กินกินมาดอกนู่นให้ดอกปั๊มเฮ้ย
ฮะ
กินมาดอกปั๊มเฮ้ย
บางหอย แล้วโรยอะไรน้องมาได้เฮ้ยเพลง
บอ
ไปเชะ
แชะ
พี่หมื่น
ปันเนี่ยจะปีหมื่น
ไล่หรอวะ
เท่าไรเฮ้ย
ไม่หรอ
อืมเท่าไรยังฟอร์ดติดเช็คเฮ้ย ใครจะปั๊มน้ำเวียเบยเปื่อนน่ะ
แสดง
ปั๊มน้ำไอ้ยันหมาไหมนะ
เออ
ฟอร์ดพันเอ็ดเลยเนาะ
บอ
เออ
ปะฟอดเชะเวลาสองหมื่นกันบ่
สองหมื่นเลย
ตามโซลานะ
ปั๊มโซล่าสองหมื่นเปลี่ยนใหม่มาเลยไม่ได้เช็คกับแค่แค่ไว้แค่เสื้อมันขนาดนี้
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีแรงก็ซ่อมไปก็สองสามปีมาเดี๋ยวนี้ก็บอกว่านั่นแหละ เป็นสิบปีเลยแหละก็ว่า
อ่า
ทำซื้อมาใหม่ก็เลยเออเอาแบบนั้นดีป่ะ
สองหมื่นเหมือนกัน
สองหมื่นเป๊ะเลยเออพร้อมติดตั้ง
พร้อมมาติดตั้งให้เลย
ไม่มีขาดไม่มีเกินสองหมื่นพอดีเป๊ะ
ราคาสองหมื่น
มันรวมค่านี้ เอาไปล้างไมโคร
เลี้ยง
เรื่องชุด
ล้างเลยว่างๆฮะ
ซึมจอบานติดเนาะโห ซึมจอบานติดเนาะ ยังยับเลย
ง่ายใจ
นี่เช็ครถไว้ <laughs> ซุปเปอร์เกรดเช็ครถไว้ อ่าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะส่งเด็กไปเรียน